ฮัลโหล สวัสดีครับ นี่ truefaster นะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ jukucrush Server และกิจกรรมการแข่งหาแร่นั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับผู้เข้าแข่งขันของเรา อาร์ เค จี Plays หรือน้องฟ้านั่นเอง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมน้องฟ้า
สวัสดีครับผม
ก็เป็นหนึ่งใน jukucrush Junior ซีซั่นเท่าไหร่นะ
ซีซั่นสี่ครับ
ใช่ครับซีซั่นสี่ที่ได้ผ่านเข้ารอบมาในเซิร์ฟเวอร์ jukucrush หลักนั่นเองนะฮะยินดีด้วยนะน้องนะ
นี่ผมครับ
ครับผม ชื่อช่องอะไรวะ
RKGz ครับ
อ่าโอเค
นี่
อย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะครับทุกคนครับ มา วันนี้ฟ้านายต้องมาแข่งหาแร่กับฉัน
ครับ ครับ
โอเค นายรู้ใช่ไหมว่าแข่งหาแร่ยังไง
รู้ครับพี่
<laughs> งั้นก่อนอื่นเลยฉันจะต้องเดาว่าคนดูไม่รู้นะครับ และก็จะบอกว่ากติกาของเราก็คือเราจะต้องเอา pickaxe Silk Touch นะฮะ ลงไปขุดหาแร่ข้างล่างนี้ โดยเราจะมีเหมืองอยู่ตรงนี้นั่นเอง เนี่ย เหมืองหลุมๆตรงเนี้ย
โอเคพี่
อ่า แล้วเสร็จแล้วก็ลงไปหาแร่กันนะครับ โดยแร่แต่ละชนิดก็จะมีคะแนนไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่น Emerald เจ็ด คะแนน Diamond ห้า คะแนนนะครับ Gold สาม คะแนน Lapis Lazuli หนึ่ง คะแนน Redstone หนึ่ง คะแนนนะครับ พวกของที่เปิดได้จากกล่องอ่าใน Abandoned Mineshaft นะครับ อย่างเช่น Name Tag Horse Armor Golden Apple หนังสือ Enchant นะฮะแผ่นเพลงนะครับ หรือว่าอันมานะครับ อันนั้น ยี่สิบ คะแนนนะครับ พวกขยะในกล่องนั้นไม่เอานะฮะ เมื่อเราแข่งกันเนี่ยลงไปหาแร่นะเราจะใช้เวลาประมาณ
ครับ
สิบห้า นาที เสร็จแล้วเราก็จะขึ้นมานับคะแนนกันนะครับ และใน jukucrush Server มีกฎพิเศษอย่างหนึ่งก็คือ ใครได้คะแนนสูงสุดคนนั้นเก็บแร่ของผู้แพ้ทั้งหมดไปนั่นเอง
โอ้
ว้าว นายตื่นเต้นเหมือนฉันไหม
ว้าว nice
ฉันตื่นเต้นมากเลยนะ
ไป ผมก็เหมือนกันพี่
ผมจะรวยกันมานานแล้วใช่ไหม โอเคครับผม
ใช่แล้วครับ
ในเมืองนี้นะ พร้อมนะ
โอเคพร้อมพี่
โอเค สาม สอง หนึ่ง โก้ จับเวลา อือหือ อือหือ
โอ้โหลงละบ๊ายบาย
มาถึงก็ระเบิดละ
โอ้โห
โอ้โห มันอะไรเนี่ยตรงนี้
ตันหมดเลย
โอ้โห โอ้โห ฉันวิ่งวนอย่างนั้นเหรอเนี่ย
โอ้โหมอนมอนเต็มไปหมด
พี่วิ่งวนว่ะ เชี่ยพี่วิ่งเสียเวลาพี่วิ่งวนไม่
โอ้ย โอ้ยโอ้ย creeper creeper ห้าตัวชิบหายละ
หลงทาง
ผมขุดลงเลยแล้วกันเรื่องลงตามถ้ำแล้วรู้สึกจะหาไม่เจอ
เฮ้ย หลงทาง อะไร
โชคดีครับพี่ผมขุดลงละเฮ้ยเจอถ้ำเฮ้ยเอาไปมาชาร์ปสุดยอด
โอ้โอ โอ้โอ
เฮ้ยมันจะมีคนมาแล้วอันนี้
ใช่ ทำไมมันเหมือนมีคนมาแล้ว อันแน่ โอ้ว้าวเฮ้ย เฮ้ยเป็นเล่นไปเฮ้ยอันนี้มีคนมาแล้วอันนี้เราเลือกถ้ำผิดใช่ไหมเนี่ย ดูเหมือนเราจะเลือกถ้ำไม่ค่อยดีมา
น่าจะ <laughs> โอ้โอ้โอ้ name tag สวย
สวย สวยพี่สวย
อุ้ยซอมบี้
โอ้ หมวกเรืองแสงสวยจังเลย
มอนเยอะมากพี่
นั่นน่ะสิ นี่นะครับ
เสียงมาแต่ไกล
แข่งหาแร่แบบ jukucrush Server ก็ต้องโหดๆอย่างนี้แหละ
โอเค
คนเทพๆเขาเล่นกัน
ทำตัน
ว้าวว้าวว้าว โอเค
โคกับ iron ไม่นับใช่ไหมพี่
ใช่แล้ว เพราะเรามีฟาร์มแล้วนะครับ ส่วนถ่านหินก็หลังๆก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะฮะ
ผมจะเจอแต่ coal iron เนี่ย
ฟบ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  โคตรเทพ อุ๊ปส์ อุ๊ปส์อุ๊ปส์ซีเดซี ร้อนจังเลยร้อนมาก ร้อน
อืม เลวีนไม่มีอะไรเลย
ตกลาวาเมื่อกี้
ว้าว
ดีนะฉันยังรอดอยู่ อ่าแล้วฉันก็น่าจะมีเทคนิค อ่าเฮ้ย ไม่สำเร็จ โน มันแก้บั๊กแล้วไปดีกว่า
ฮะ อย่าบอกนะว่า composer อะพี่
ไม่ใช่
อ๋อ เอ้ย
ไม่มีเลยเหรอแถวนี้
ผมก็ไม่เจอเลยพี่
โอ้ตรงนั้นมีรู ไปดูดีกว่า นี่มันเลวีนน่าจะเป็นเลวีนเดียวกับของนายใช่ไหม
คิดว่าน่าจะใช่พี่
แต่บังเอิญมันมีของอ่ะน่าจะคนละอันแล้วล่ะ โอ้โหและซอมบี้กับ skeleton บานเลย
อู้ไม้ชาร์ป
กระดูกก็เยอะ
ขนาด ใหญ่และมอนโคตรเยอะโอ๊ะ
นี่เราเล่นอะไรกันเนี่ยแมมมอนมันเยอะขนาดนี้ และแร่ก็ไม่มี มี
ไปเลย
โอ้โห ไปไหนก็มีมอน
เฮ้ย
ว่าบอคอแตก โอ้โหไม่ได้พักเลย ไม่ได้พักเลย
โอ้โห มอน เดินออกไปไม่ได้
ไม่ได้พักไม่ได้พักเลยมอนมาเรื่อยเลย creeper เข้าหลัง
โอ้โหเสียงเสียง
อ้วไม่ทัน ตัวนี้อีกตัวกันเนี่ย
ไม่มีอะไรแล้ว อุ๊ย เราเล่นขุดเทคนิคแบบ แบบนี้ดีกว่าอุ้ยนี่ไง
โอ้ว้าว กลัวแล้ว บ้าบอคอแตก คือแบบมอนเพียบไปหมดเลยตอนเนี้ย
โอเค
โอ้ยตกลงไป <laughs> โอ้โห skeleton มึงยิงไกลๆก็ได้นะมึงไม่ต้องมารักกูขนาดนี้
ผมเล่นขุดแบบแนวยาวเลยแล้วกันพี่
ไป
อู้ lapis
น้ำตากูจะไหล skeleton บ้าเอ้ย
มอนอย่างเยอะ โอ้ my god
เฮ้ยขึ้นไงเนี่ย
โอ้
นี่มันตัวอะไร นี่มันซอมบี้อย่างนั้นเหรอ โอ้ถือ
ขุดอย่างนี้ไปเลยนะ
ไม่น่ามันถึงไม่ตาย
โอเค ตรงนี้น่าจะเจอได้เยอะ
ไม่มีอะไรเลย โอ้ว้าว โอ้โห โอ้แม่ช่วย skeleton และ creeper แบบเพียบเลย
เสียง spider
แมงมุมอีก โอ้ยแม่ เยอะไป เยอะไป
อู้ อ๋อเจอถ้ำใหญ่ สุดยอด วิลาวา
ไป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 
ซอมบี้เต็มเลย
กลัวแล้วไปดีกว่า นี่มันต้องอย่างเงี้ยนะมันถึงจะได้มันถึงจะได้อรรถรสในการแข่งการ
โอเค ใช่แล้ว
การหาแร่
monster เยอะมาก โอ้
ชิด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  มันไม่ใช่เหล็กเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ทอง สีมันคล้ายๆกัน ว้าวนี่มันที่ไหนกันนี่ อุ๊บ อุ้ยติดใจแมงมุม
ว้าว redstone อุ้ยติดใหญ่
เอ้ยเป็นห่วงเป็นใยกันด้วยเหรอเนี่ยไม่น่าเชื่อ
เฮ้ย
เฮ้ย นายเป็นห่วงฉันด้วยเหรอเนี่ย ฉันเขินจัง
เปล่านะ
อุ๊ปส์
โอ้ทางตัน
โอ้ว้าวโอ้ว้าว creeper โอ้ว้าว
โอ้สุดยอด อุ้ย creeper
โอ้ว้าวสุดยอดไปเลย
อุ้ยอุ้ย อุ้ย <laughs> น้องเขียว
บึ้ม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 
อะไรจ้า
นี่มันที่ไหนกันเนี่ย โอ้โหโอ้โห creeper เพียบ กูไม่ได้เชิญพวกมึงมา
โอ้จาเวล โอ้โหโอ้โห
โอ้โห ตายซะ ไอ้พวกบ้า เงียบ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 อาหารจะหมดอีก
โอ้ โอเค
ไม่นะ
โอเคอือหือ
ตรงนี้มีของดีไหมเนี่ยเหมือนจะไม่มีไปดีกว่า
โอ้ redstone nice
Noise Noise
โอ้ทอง
เหลือเวลาอีกเจ็ดนาทีครึ่งนะครับ
ครับผม
ลืมดูเวลา
ผมว่าผมขุดแบบเดิมดีกว่า
พี่พี่ พี่เป็นคนจับเวลาให้อยู่ตอนนี้
น่าจะ น่าจะโอเค
นายจะขุดตรงๆอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วล่ะโอ้ redstone
โอ้โอ้หัวชน ตกใจ
เฮ้ยในบอลแหละ
เฮ้ย diamond อย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวนายต้องเจอ
ว้าว
emerald ของฉัน ว้าว กลัวแล้ว กลัวแล้ว ลาวา เฮ้ย ตรงนั้นมันอะไรเนี่ย มืดๆ อ๋อ โอเค
ขุดไปเรื่อยๆเผื่อจะเจออะไรบ้าง
เจอ creeper สิ ขอให้นะ
redstone
ขอให้เจอ creeper สาธุเก้าเก้าครับ เจอ creeper ครับ
ไม่พี่ไม่ไม่ไม่อุ้ยดิน
ตายของ drop นะครับ วิ่งมาเก็บของเองนะครับ
ใช่แล้ว <laughs> โอ้เจอถ้ำใหญ่
โอ้ย skeleton โอ้ย skeleton ลุมตุยตูดฉันอยู่ โอ้ไม่ กี่ตัวเนี่ย สามตัวเลยใช่ไหมโอ้โห เยอะ ไปไหนฮะ คาน กลัวแล้วเออสรุปกูจะรำคาญหรือกูจะกวน
เรากลับไปถ้ำนั้นกันดีกว่า
โอ้มีแต่พวกหนึ่งคะแนน
เฮ้ยเดี๋ยวโอเค
ลาพิษ
อุ้ยมืดมากที่นี่โอ้สุดยอด
yes โอ้ redstone มาเลย redstone redstone redstone
ถ้ำตันอีกแล้ว
โอ้โหมันมี โอ้ยอุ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 ้ยสามตัว
เราทิ้งของบ้างดีกว่า
โดนลุมโทมแม่
โอเคเรากลับไปทำทานดีกว่า
เหลือเวลาอีกห้านาทีนะครับผมนายทันหรือเปล่า
ต้องทันอยู่แล้วพี่
เฮ้ย
อุ้ยแหละตกลาวา
โอ้ creeper โคตรเยอะ บ้าจริง creeper เยอะในเยอะ เกะกะโว้ย
โอ้เรสโตน
ทองก็มีคะแนนนะ
ใช่
โอ้โหมันยังตามมาอีกเว้ยไม่ลดละความพยายาม นับถือนับถือ
เหมือนจะไม่มีอะไรเลย เราขุด ไปทางโน้นบ้าง
นี่ดีกว่า เฮ้ย
โอเค
แหมของดี
เฮ้ยเจอเสียงซอมบี้
ของดีของดี ของดีครับของดี
โอ้ว้าว
ไปดีกว่า Let's go ดีนะแวะมาตรงนี้ก่อน เฮ้ยเลวีน
โอเค
อุ้ย อดัมเลวีน
อุ้ยโอ้โอ้ว้าวโอ้
อุ้ย
เพชรหนึ่งเม็ดตกลาวะ
<laughs> no
โอเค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 
คะแนนเขานะแต่เราลอง
คลามดาว
พอถ้าเกิดเราชนะเราชนะเราก็ได้เราก็ได้นั้น
คลามดาวคลามดาวโอเคโอเค โอเค
หมายถึงปีนลงใช่ไหมแปลว่าปีนลงคามดาว
โอเค ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น
อะไรโอเค
โอเคโอเค
จุบ
อู้
อู้ อู้อีอูอาอา
เองเชงบลาบลาบลา
ได้อยู่ ทีเด็ดอึส
ทางนี้บ้างดีกว่า
ไม่มีอุตัน ปึ๊บ อือหือ
อู้ ว้าว
ไม่ยุ่งดีกว่า
เราเราเจออีกบ่
แมงมุมเพชร แมงมุมพิษ
ทำไมมุมเพชร
ตีและดอกเพชรอะไรเงี้ยแมงมุมเพชร โคตรเท่เลยนะ
อืม
มี creeper อยู่ยังวะ โอ้ย กลัวแล้ว
โอ้
กลัวแล
ทำไมเราได้ยินเสียง้ค้างคาวตาย
ว ชอบมันชอบบินลงลาวาพวกค้างคาว
บนหัวเรานี่เอง
เหลือเวลาอีกสองนาทีนะครับท่านผู้ชม
ครับผม ว้าว
<laughs> เสียงอะไรทำไมมันระเบิด มาอยู่ดี creeper ระเบิด
ผมไม่รู้ ผมไม่เกี่ยว
ผมมาซื้อก๋วยเตี๋ยวให้แม่
ผมมาซื้อน้ำปลา
จุบจุบจุบ จุบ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 
อู้ อู้อู้อู้
มา หันสิหันซ้ายหันขวา โอ้ย skeleton มือออก
โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปให้พ้น โอ้โหซอมบี้บีซี
อย่างเยอะ ไปครับไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น
emerald นี่ไม่เกี่ยว
โอ้โหตอนนี้เรามาห่างจากพื้นที่ที่ <laughs> จุดเริ่มต้นไกลมาก
คือ วิ่งอย่างไกลอ่ะจริงๆ <laughs> โคตรมัน
โอ้โอ้ skeleton ตัวเป็นเม่นแล้วเนี่ย
เยอะจริงอะไรจริง เรื่องปิ้งย่าง
โอ้ยตันอีกแล้ว
พระเจ้าช่วย โอ้มืดตื้อเลยเดี๋ยวแรกสี่สิบห้าวิครับคน
อู้ monster spawner
มีของว่า ของพี่ขุดไปแล้วว่า
โอ้แผ่นซีดีส
เชเด้ เดี๋ยวก่อน redstone หรือจะกลับมาขุดดีวะ ขุดดีวะ
โอ้แผ่นซีดี name tag ว้าว
เชด เชดมันได้ของดีมันได้ของดี ไม่ได้ไม่ได้
เมื่อกี้เรามาจากทางไหนเนี่ย มึนทาง
ตันแล้วนี่วะเหลืออีกสี่สามสองหนึ่ง
โอเค
หมดเวลาครับผมโอเค
ขอแค่พิกัดฟาร์มซอมบี้ไว้เลยแล้วกันเผื่อจะมาทำฟาร์ม
นี่ถือว่าหาประโยชน์ให้มึงเลยนะเนี่ย หา zombie spawner ให้มึงใกล้บ้านเนี่ย
<laughs> โอเคเดี๋ยวผมขึ้นขุดขึ้นไปข้างบน
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันข้างบนครับในอีกสักครู่หนึ่งนะฮะ ว้าว skeleton ว้าว creeper ว้าว โอ้ย มันถือดาบด้วยกลัวแล้ว
<laughs>
จะออกทางไหนดีวะเนี่ย โอเคครับผมเรากลับมาเจอกันแล้วนะฮะตรงนี้นะครับ ทีนี้ก็จะเข้าสู่ช่วงการนับคะแนนกันแล้วซึ่งตอนนี้เรามีกล่องอยู่ถูกต้องปะ
ครับ
เราก็จะแบ่งกล่องเป็น สองฝั่งนะครับฝั่งซ้ายเป็นของ ฟ้าก็ได้ของ อาร์ เค จี นะแล้วก็ฝั่งขวาเป็นของพี่นะครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวเราจะค่อยๆทยอยใส่ของลงในกล่องทีละอันทีละชิ้นทีละชิ้นนะจ๊ะ
ครับ
มาอย่างแรกก็เลยครับ lapis lazuli ครับผม เอ้ยหนึ่งคะแนนหนึ่งคะแนนโอ้หนึ่งคะแนน
<laughs>
หนึ่งคะแนนหนึ่งคะแนนตั้งแรกมาครับต่อมาครับ redstone เฮ้ย เฮ้ย อาจา
เฮ้ย เฮ้ย เขาเยอะกว่าเป็นไปได้
อาจารย์ตอนนี้ตอนนี้เป็นไปได้ทั้งสองฝั่งครับผม ของฟ้านี่ ของฟ้านี่น้อยกว่าผมอยู่นิดหนึ่งนะฮะต่อมาครับโอครับ เจอ โอ้โห เยอะเว้ย
ตึงตึงตึง
เอาวะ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 
วางวางไว้นี่
มันยังไม่จบเท่านั้นต่อมาครับไดมอนด์ครับ เฮ้ยจุ๊บ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ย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  เอ้ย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  เฮ้ยโอ้ยชิบหายละชิบหายละ มันจะรอดไหมเนี่ยโอเค ต่อมาครับของที่เปิดได้จาก Abandoned Mineshaft เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ยเอ็ดดี้
เอ้ย
เอ็ดดี้
เอ้ย
เอ็ดดี้
เอ้ยเอ้ย
เอ้ย
เอ้ยเอ้ย
เอ้ย เอ้ยโอ้ย หมดยัง
หมดแล้วพี่
โอ้โหเสียเท่ากันก็จบดิ emerald มีปะ
ไม่มีพี่
เออมัน biome นี้ถูกต้องเลย emerald ไม่มีนะครับ เห็นคะแนนเห็นคะแนนนี่มึงก็น่าจะรู้แล้วมั้ง อุ้ยน้ำตาจะไหล คะแนนนะครับทั้งหมดนะครับ ของฟ้านะฮะรวมกันได้ทั้งหมดสามร้อยแปดสิบเจ็ดคะแนนนะครับผมส่วนของผมนั้นรวมกันได้ทั้งหมดสามร้อยสามสิบคะแนนนะครับผู้ชนะนั่นก็คือฟ้า อาร์ เค จี นั่นเองนะครับผมซึ่งซึ่งจะได้แร่ทั้งหมดในกล่องนี้ไปนะครับผม เอ
ขอบคุณครับ
เอ
เก็บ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  เก็บเก็บเก็บ เก็บเก็บ shulker shulker ไม่มีว่างเลยเอ้า เออ
นาย นาย
หาพี่
นายเมตตาเราหน่อยสิ นายจะเอาไปทั้งหมดเลยเหรอจริงๆเหรอ นิดนึงนะ นิดนึงนะ
อ่ะพี่พี่อ่ะ
เอ้ย น่ารักน่ารักที่สุดเลย
เพชรของพี่
น่ารักที่สุดเลยน้องเรือโอเคครับผม เรียบร้อยนะฮะสำหรับการแข่งหาแร่ใน jukucrush Server นะครับกับน้องฟ้า อาร์ เค จี ก็อย่าลืมนะครับไปกด subscribe ช่องน้องเขาด้วยละกันเนาะเพิ่งมาใหม่นะจ๊ะน้องใหม่ไฟแรงใช่ไหม
ครับ ใช่แล้ว
มี มีอะไรจะฝากถึงคนดูก่อนไหม
ก็อย่าลืมกด subscribe subscribe ช่องผมด้วยนะครับผม
โอ้โอเคครับ ได้เลยได้เลยครับผมแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้เนาะ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ และถ้าอยากดูต่อแล้วก็คลิปใหม่กดทางด้านซ้าย ส่วน playlist กดทางด้านขวาเลย แล้วก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ